สวัสดีครับนี่ครัวลุงต่ายนะครับ ทำหมูกรอบนะครับหมูสามชั้นนะครับ จิ้ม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  <laughs> วิธีการแรกนะครับจิ้มจิ้ม นะครับ จิ้มเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ มะนาวนะครับบีบมะนาวลงไปนะครับบีบมะนาวใช้มะนาวนะครับ แล้วก็จะลูบลูบนะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปต้มนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาสามชั้นนะครับมาต้มนะครับ ต้มประมาณนะครับ พอสุกนั่นแหละครับนะครับ แล้วเราก็จะไปเข้าอบนะครับ นะครับเราเอาเข้าอบนะครับประมาณนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ ประมาณสักสิบนาทีนะครับอุณหภูมิสองร้อยนะครับ หมูกรอบหมูกรอบทำเอง ครับได้แล้วนะครับ หมูกรอบนะครับ เราจะไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับจะใช้หมูกรอบไปทำเมนูต่อๆไปนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับตะไคร้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้